อันนี้มันแก้ pain point เลยที่ว่าจุลินทรีย์มันไม่ได้เหลือรอดไปถึงลำไส้จริงๆ จากเวลาที่เราอาจจะกินพวกแบบโยเกิร์ตหรืออาหารจากธรรมชาติโปรไบโอติกมันอาจจะไปตั้งแต่แรกแล้ว มีการเคลือบ ห้า ชั้น เพื่อให้เชื้อจุลินทรีย์อยู่รอดไปจนถึงลำไส้ได้จริงๆ อยากเห็นภาพใช่ไหมว่ามัน encapsulate ยังไง ห้า ชั้น ห้า layer micro encapsulate ก็คือเราใช้เทคโนโลยีระดับโลกในการเคลือบเชื้อ อันนี้คือเชื้อแกนกลางของเรา คือเชื้อพวกจุลินทรีย์ สิบ สายพันธุ์ของเราที่เราเลือกน้องจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีชั้นต่างๆ เคลือบรวม ห้า ชั้น step แรกก็คือน้องเกิดในแลบก็คือมีการเพาะเชื้อแบบคุณภาพสูง หลักๆ ก็จะมีตัว Bacillus coagulans จริงๆมาเป็นตัวเก่าตั้งแต่ยุคสูตรแรก น้องมีเกราะอยู่แล้ว น้องเป็นอัศวิน ใช่แข็งแรงมาก ไม่ต้องมีใครเคลือบเขาก็ได้ คือเขาสามารถทนทุกสภาวะเลย ที่จะเดินทางเข้าไปตั้งรกรากอยู่ในลำไส้เราเนาะมีพวกเชื้อต่างๆ สิบ ตัวประมาณนี้ เพาะอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมเพื่อให้เชื้อแข็งแรงแล้วก็คงคุณสมบัติให้มันคงที่ อารมณ์เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเราปลูกต้นกล้าที่ดีอ่ะเหมือนเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี เชื้อจุลินทรีย์ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันที่ทำก็คือเหมือนเราเลือกสายพันธุ์ที่ดี เอาที่ดีที่สุดที่มันเป็น core value ที่มันจะไปเติบโตต่อได้ ก่อนที่เขาจะลำเลียงไปถึงลำไส้ของเรา นี่คือด่านแรกต่อไปก็คือเอามาเคลือบเทคโนโลยี ห้า layer micro encapsulation ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแลบระดับโลกเลยที่ทำเนาะมีการเคลือบ ห้า ชั้น เพื่อให้เชื้อจุลินทรีย์อยู่รอดไปจนถึงลำไส้ได้จริง ๆ อันนี้คือ key เริ่มตั้งแต่เอาชั้นที่เป็นโปรตีนมาเคลือบก่อน แล้วก็ชั้น acid ก็คือกลุ่มกรดเคลือบต่อ แล้วลำดับต่อไปก็คือ lipid ก็คือไขมันเคลือบเป็นฟิล์ม layer บางๆ ไปเรื่อยๆ แล้วก็เคลือบด้วย smart film เป็นเทคโนโลยี smart film ซึ่งจะทนกรด ทนน้ำดี สามารถรอดถึงลำไส้ได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้จากการเคลือบ ห้า ชั้น แต่ถ้าไม่เคลือบเชื้อจุลินทรีย์แต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติต่างกัน แล้วส่วนใหญ่เลยอ่ะเขาไม่ได้สามารถอยู่รอดไปถึงลำไส้ได้เพราะเขาเจอสภาวะ ความร้อนอากาศกรดกว่าจะเดินทางไปถึงลำไส้คือเราไม่มีทางรู้เลย อันนี้มันแก้ pain point เลยที่ว่าจุลินทรีย์มันไม่ได้เหลือรอดไปถึงลำไส้จริงๆ จากเวลาที่เราอาจจะกินพวกแบบโยเกิร์ตหรืออาหารจากธรรมชาติโปรไบโอติกมันอาจจะไปตั้งแต่แรกแล้ว มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมจุลินทรีย์เราไม่สมดุลในลำไส้อะ